มันละคนหาเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูเอาไปดูไอ้นี่กับมงฟอร์ดพอตอนไปกินข้าวมงฟอร์ดปอกข้อกับไม้ทรายหน้ากากกับไม้ทรายทุก
เออ
ยืนได้ตัวตรงเชียว
คนก็เยอะแยะยืนได้ตัวตรง
อืม
ตบมือได้อะไรได้
อ่า
คือปกติอ่ะ
อ่าไม่ป่วยเลย
ปกติไม่ป่วยเลย
หลักฐานที่เดินได้ใช่ไหม ไม่มีอาการป่วย
ร้องเพลงเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาได้คือไม่ป่วยเลยไงมงฟอร์ดนี่อันนี้ใส่
อ่า อันนี้ยังใส่อยู่
อันนี้ยังใส่อยู่เดี๋ยวอีกแป๊บ
ครับยังใส่อยู่
เดี๋ยวสักพักถอด
หนึ่ง พี่ส่งรูปไปแล้วนะสักพักหนึ่งร้อนเว้ย
ยังอ่า
ใช่ถอด
ร้อนเว้ยคนเยอะเว้ยถอดหน้ากากก่อน
อืม
จากหน้ากากเสร็จแล้วถอดปลอกคอ
อืม
อ่า
แขนเขิน
นี่ไงนี่ไงท่านผู้ชมดูนี่ไง
เนี่ย เนี่ย เออ
ยิ้มแย้มแจ่มใสไหมนี่ไงเอามือเอาไม้จับเพื่อนเนี่ยเพื่อนจับมือจับไม้เนี่ยเห็นไหม
อ่า อ่า
ดูดิเห็นป่ะแล้วนี่อยู่กันเยอะแยะไม่กลัวโควิดกันเลยเห็นป่ะล่ะ
ไม่มีปัญหาเลยปกติเลย อ่า
แล้วเพื่อนกลุ่มนี้นี่นะเป็นเพื่อนกลุ่มที่มีคนในเนี้ยหนึ่งในเนี้ยเขาบอกกับลูกเขาว่าเดี๋ยวพ่อจะไปดูไบก่อนนะเขาเอาเครื่องบินมารับเพื่อนเขามงฟอร์ดไปเยี่ยมที่ดูไบ
โอ
โอ้ยเงินเยอะแยะ
้ ว้า
ใช่เงินเยอะแยะเงินเยอะแยะเขารักกัน
ถมที่ก็ไปหมด
อืม
รักกัน เห็นไหมเห็นไหมดูดินี่หน้าเต็มๆเลยนะเมื่อวานไม่มีใครเห็นหน้าเต็มใช่ไหมเพราะว่าใส่หน้ากากนี่ตอนกลาง
อืม
อืม
คืนที่ร้านอาหารจีนเต็มเลยปลอกคอไม่มีปลอกแขนไม่มี
อืม
หน้ากากไม่มีตัวเต็มๆทักษิณชินวัตรกลับมาแล้วครับพี่น้อง
แขนไม่หักไม่เปื่อยยุ่ยคอหันได้
แล้วแผนของเขาคือต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเขาจะเดินสายแบบนี้ค่ะ
ครับ
เขาจะเดินสายแบบนี้เชียงใหม่เขาจะเอาเชียงใหม่ตีคืนกลับมาเป็นของเพื่อไทยให้ลูกเขาให้ได้แล้วเดี๋ยวเขากับลูกเขาเนี่ยจะเดินสายไปอีสาน
อืม
อืม
ครับ
ไปอีสานกันท่องอีสานหมดทั้งอีสานเลยจะตีอีสานคืนกลับมาให้ได้
อืม
เขาไม่กลัวก้าวไกล
อืม
อืม
เขาไม่กลัวก้าวไกลเขาไม่กลัวธนาธรเขาไม่กลัวปิยบุตรเขาไม่กลัวช่อเมื่อวานบอกไทยรัฐบอกว่า <laughs> ทำตัวไม่ทำหน้าไม่ยี่หระยุบได้ก็ตั้งใหม่ได้อยากยุบก็ยุบไปสิยุบได้ก็ตั้งใหม่ได้เขามั่นใจว่าคนของเขาอยู่กับเขาหมด
อืม
อืม
เขามั่นใจว่าคนของเขา อยู่กับเขาหมดอันนี้นะคะ
เออ
นี่คือวิกฤตการเมืองไทยวิกฤตประเทศไทยนะคุณคนที่แบบว่าติดคดีนะโกงชาติบ้านเมืองนะสามารถกลับมาได้แล้วเริงร่ารื่นเริงบันเทิงไหมฝันได้ขนาดนี้พี่
อืม
วิกฤตประเทศไทยนะวิกฤตจริยธรรมวิกฤตความคิดของคนไทยวิกฤตหัวใจคนไทยเลยนะเราอยู่มา60 ปีพี่วันนี้เราถึงได้เห็นว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้
เกิดมาไม่เคยเห็นจริง
คนสมัยก่อนเขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอกคนสมัยใหม่ที่ดีๆเขาก็ไม่ทำกันอย่างนี้หรอกไปดูประเทศอื่นเขาก็ไม่ทำแบบนี้หรอกไปที่อเมริกาเด้มันโดนด่าตายหาแล้ว
ๆไม่มีฮะ
อืม
ติดคุกหัวโตแล้ว
ไม่แล้วสื่ออเมริกาก็ต้องประณามด้วยนะไม่ใช่สื่ออวยบ้านเรา
โอ้บ้านเรา
อืม
และนี่ที่บอกไงออกมาเพื่อใช้ชีวิตบั้นปลายกับครอบครัว
นี่นะ และนี่นะสื่อบ้านเรานะขอโทษทีนะสื่อบ้านเรานะบางสื่อนะไม่ใช่ทุกสื่อนะบางสื่อนะอวยยศอวยเกียรติเอาซื้ออวยเข้าไปเลยเอาซื้ออวยให้มันไปอวยอวยอวย
อืม เออ นะ
หนูเป็นคนพูดชัดพี่หนูพูดคำว่าอวยก็อวย
ชัดมากอย่าไปดัดแปลงเปลี่ยนเสียงให้นะ
อืม
ไม่มีอวย
อวยคืออวย
อวยคืออวย
เออ นะ
ออ่างคือออ่าง
เนี่ยอเมริกาพุ่งตรงนะ
จริง
สื่อเขาเนี่ยถ้าไม่ใช่เขาก็ซัดแหละถูกไหมไอ้ของเรานี่อย่างที่บอกซุปเปอร์อวย
ใช่ อนอแน่นอแน่อนองแนงน้องแกระนะก็มีแต่แนวหน้าเลยนะผู้กล้าแนวหน้าเอาละผู้กล้าแนวหน้าวันนี้กดไลค์ให้เรา
เออ
90,000ได้ไหม
ไหนดูสิ
ครับ